สวัสดีค่ะ พบกับขิงอีกเช่นเคยนะคะ จาก INDYPLASTIC นะคะ วันนี้นะคะขิงก็จะมาแนะนำนะคะตัว glass fiber นะคะ ตัวนี้จะเป็น glass fiber นะคะเคลือบด้วยเทฟลอนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยก็คือประจำที่เราเห็นเนี่ยจะใช้เกี่ยวกับเป็นงานซีลนะคะ นะงานซีลต่างๆนะคะ ตัวนี้ใช้ได้ แต่ตอนเนี้ย จริงๆแล้วประโยชน์เขาทำได้หลายอย่างเลย ก็คือเขามีเทฟลอนกันลื่นอยู่แล้วเนี่ยสามารถนะคะใช้เป็นแผ่นรองอบได้ใช้ซ้ำเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ก็คือใช้จนกว่าจะแบบไอ้ตัว เคลือบเทฟลอนเนี่ยจะหลุดล่อนหายไปเลยนะคะ จะบอกว่าแผ่นหนึ่งเนี่ยใช้ได้นานมากๆ อันนี้นะคะขิงก็ตัดเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะว่าสามารถนะคะใช้ในทั้งแบบนี่นะคะ เป็นปอนแบบกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นถาดสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ อันนี้คือตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวถ่ายนิดนึงนะคะ อันนี้คือตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเข้าในพิมพ์ได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็ตัดเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ ตัวที่ขิงถืออยู่นี่นะคะจะเป็น ความหนามาตรฐานนะคะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม มิลนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะปึ๊บนี่นะคะ เนี่ยง่ายมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เทแป้งใส่ไป อบได้เลยนะคะ การติดนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ บอกไว้เลยการติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำไม่ซึมผ่านแน่นอนนะคะอ่ะจะดูได้ไงนะคะ ซึมไม่ซึมเดี๋ยวขิงนะคะ จะมาเทสให้ดูนะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็คือเราตัดนะคะ แล้วก็ใส่ไว้ในถาดสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะเอามาดูนะ ขิงก็จะใช้นมเลยค่ะที่เป็นน้ำนะคะ ลองกิ้งลงไปใส่ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็จะลองกิ้งดูนะคะ นี่นะคะ สังเกตนะคะ เขาจะจับตัวเป็นก้อนเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ ปึ๊บ นี่นะคะ ลื่นไหลนะคะ ไม่มีการซึมนะคะ เดี๋ยวเราจะยกด้านล่างให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะลองทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่นะคะ ตัวนี้ค่ะ เขาจะแบบมีความ ตัวเทฟลอนนะคะ จะมีความเงามันนะคะ นึกถึงกระทะเทฟลอนได้เลยนะคะ ตัวนี้ นี่เห็นไหมคะ น้ำไม่ซึมออกเลยนะคะ นี่อ่าดูเลยนะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีน้ำซึมออกมาเลยนะคะ แต่ว่าจะไหลอยู่ด้านข้างแทนนะคะ นี่เห็นไหมคะ เคลือบของเราเคลือบค่อนข้างหนาเลยค่ะ ใช้ได้นานนะคะ หลังจากใช้เสร็จเนี่ยนะคะ ก็สามารถทำความสะอาดนะคะ ผ้าสะอาดเนี่ยเช็ดชุบน้ำเช็ดนะคะทำความสะอาดได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ก็คือคุณสมบัตินะคะ อย่างหนึ่งนะคะของตัว glass fiber นะคะ ก็คือสามารถใช้เป็นแผ่นรองอบได้นะคะ ตัวนี้ ถ้าสนใจหรือว่าสอบถามเกี่ยวกับสินค้าเพิ่มเติมอะค่ะ สามารถนะคะ ทักมาได้นะคะ เดี๋ยวทางเรามีคำตอบให้นะคะว่าใช้อะไรได้บ้างนะคะ จริงๆแล้วตัวนี้จะมี หลายความหนาด้วยกันนะคะ แต่ที่เอามาแนะนำก็คือเป็นขนาดมาตรฐาน ความหนามาตรฐานนะคะ ที่เป็นที่นิยมใช้นะคะ ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะคะ ตัวนี้ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปในวันนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย